ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจะครบรอบแต่งงานแล้ว ยังฮันนีมูนไม่เสร็จ
อ๋อเออ อ่ะทะเลาะกันไหมทะเลาะกันบ้างแต่ว่าเราเออ
ไม่เลิกกันหรอก
เออคือแบบ
ตัดสินใจได้เลยว่ายังไม่อยากมีลูก
เหมือนเราเราจะบอก
ร้องไห
เออ้
แบบคิดถึงลูกมากเลยอ่ะนี่ขนาดหมาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็น
คิดถึงมากอ่ะ
ถ้าเป็นคนอะ
ลูกเราจะ เราคงไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เออผมรู้ว่าตอนนี้มันก็เครียดมากๆนะฮะน่าจะน่าจะเศร้ามากอะ
อืมอืมอืม ถามว่าจะหยุดฮันนีมูนกี่โมง
หยุดได้หรือยัง
หยุดหยุด
พรี
จริง
หรือหยุดหรือยังคะตอนนี้
เวดดิ้งกี่โมง
ๆจริงๆมันมีหนึ่งประเทศที่ต้อง
อ๋อมี
ยังยังเหลือ
ไป
อ๋อ
เออ
อีกหนึ่ง
ยังเก็บไม่
ยังไม่
ที่
ครบ
ยังไม่จบ
ยังมี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวที่ไหนนะที่ไหนนะ
เวอร์ชันสาม ตอนแรกที่เราจะไปแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจะครบรอบแต่งงานแล้วยังฮันนีมูนไม่เสร็จเลย
อ๋อเออ เออไม่ได้ละ
เออเออ
อันนี้เหลือเหลือที่ไหนคะ
ไปไม่ได้แล้ว จริงๆคืออยากไปเยอรมันนะคะใช่ไหมตอนแรกเราวางแผนว่าจะไปเยอรมันปลายปีนี้แต่ว่า
อืม
ครับ
ด้วยคิวที่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อืม
งานชนพอดี
ทำงาน ก็เลยไปไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ปีหน้าค่อย
อืม
เออปีหน้า
ไปฮันนีมูนต่อ
ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
แป๊บนึง
ใช่ใครบอกหรอว่าฮันนีมูนครั้งเดียว
ไม่แป๊บนึง
ไม่มีใครกำหนด
คิมคิมคิมถามสามีไหมดูสามียังงงเลยเอาไปอีกเหรอ
ใครกำหนด ใช่
เออ
อ๋ออ๋อเอออันนั้นใช่ป่ะ
เออ รู้สึกไงคิมหลายคนบอกว่าฮันนีมูนเสร็จกี่โมง
เออ
เสร็จกี่โมง
เพราะว่ามันแบบปุ๊บปุ๊บไปต่อไปต่อไปต่อตลอด
ค่ะก็ก็ดีอ่ะก็เป็นมิติใหม่ก็อยากให้ทุกคนอย่าไปยึดติดกับอะไรเก่าๆ
เออมันอาจจะไม่ได้จบ
ใช่
สร้างมาตรฐานใหม่อีก
หนึ่งสองสามไปได้เรื่อย
ก็
เออ
ครับ
คือไม่ได้จบที่เยอรมันแล้วตอนนี้มีอีก
เออ
ๆไม่มีมีมี
แล้วเออใช่ล่าสุดก็ไปฝรั่งเศสมาใช่ไหมฮะเดี๋ยวเนี่ยครั้งต่อไปเราก็เราก็
อืม
plan ไปเรื่อยๆแหละนะ
แพนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เออ
อืม
อ๋อ
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ครับ
เออเออจริงๆเป็นไงบ้างพอมันได้ไปใช้ชีวิตที่แบบว่าอ่ะพักเรื่องงานไปใช้ชีวิตส่วนตัวจริงๆเป็นสามีภรรยาจริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากการที่เมื่อก่อนไปเป็นแฟนกัน
ทำงาน อืมเปลี่ยนไปเยอะไหมไม่เยอะเนาะแต่แค่ถ้าเราบอกเขาว่าฮันนีมูนเราจะได้ของฟรีไง
อืมไม่เยอะ
อ่ามันเออ
สมมติว่า <laughs> เราก็ได้แพ็กเกจฮันนีมูนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ได้ของขนมกินในห้องพักอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เก๋จะตาย
เออ
ก็คือใช้สิทธิ์นามสกุลเดียวกัน
เออ
ใช่
อย่างนี้ก็เลยจะได้เอออย่างนี้
ส่วนลดเอยอะไร
ใช่ค่ะ
นี่คิมเบอร์รี่บอกว่าเนี่ย
เอ่ย
ถ้าเราไปเป็นแฟนเฉยๆเราจะไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ decorate จะไม่เหมือน
ไม่ได้อะไรอ่ะ
จริงๆมันมันเติมเต็มยังไงบ้างพอไปฮันนีมูนหลายๆที่อย่างเงี้ยใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆตื่นมาเจอกันเจอกันทุกวัน
คิมรู้สึกว่า happy มาก
ผมว่ามันมันมันอย่างเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับเราควรหาเวลาที่จะอยู่อยู่ด้วยกันจริงๆพออยู่ด้วยกันจริงๆบางทีมันก็อาจจะเอ่อหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเจอกันทุกวันเบื่อกันบ้างไหมทะเลาะกันบ้างไหมอย่างเงี้ยแล้วมันมันคงต้องมีอารมณ์นั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าอ่ะทะเลาะกันไหมทะเลาะกันบ้างแต่ว่าเราเออ
happy อืม อืม ไม่เลิกกันหรอก
เออคือแบบ
<laughs> มันรู้ว่า
เนื้อเนื้อปะ
เออเดี๋ยวก็เออ
เออมันเราเรื่องเล็กๆอะไรอย่างงี้ไหมพี่หมาก
อย่างน้อยเรื่องเล็กๆอ่ะเราก็ได้ปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืม
อ่าจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่
ปรับแล้วคิมเข้าใจไหม หมายถึงหมายถึงว่าปรับแล้วแบบ
เนี่ยทำไมเรา
หมายถึงว่าคิมจะรู้สึกว่ามีติ้งตลอดเวลาหึใช่เหรอพี่หมากใช่เหรอครับพี่หมาก เออ
มันก็จะมีอย่างนั้นแต่ค่อนข้างก็บ่อยนะที่เราจะต้องแบบเอ๊ะใช่เหรอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยความคิดของอีกคนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเราก็คืออยู่ด้วยกันสองคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับจูนเข้าหากันอยู่ดี
อ่า ใช่ค่ะ
คิมโอเคไหมไม่ต้องไปเดินป่าแล้ว
ใครว่าผม plan อยู่เนี่ยผม plan อยู่
ใครว่า
เอ้า
แต่ไม่ไม่ไป
เซอร์ไพรส์
แต่ไม่ไป
ไปคนเดียว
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 จริงๆเวลาไปแต่ละที่อ่ะมัน plan ตรงกันยังไงบ้างว่าเอออยากไป landmark ตรงนี้อยากไปจุดนี้หรืออยากไปตรงนี้
คือจริงๆเราจะต้องคนละครึ่งค่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมี
อ่า
hiking ให้เขาบ้างให้เขาได้
อืม
คืนสู่ธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปล่อยเขาเจอกับ
เออเออเออ
ใช่
เออ
ส่วนเราก็คือแบบเป็นสาย ดอกไม้เป็น
สายสบาย
ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีให้เราแบบขออยู่ในเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สายสบายอ่า
เออแสดงว่าเรื่องลูกก็ยังปีหน้ามาหรือว่าตามเลิกที่เราเคยดู
เอ๊ะนะ
เออที่เราเคยดูไว้
ตอนนี้ตอนนี้มีมาหนึ่งแล้วไง
ไม่ถึงอ๋อ
ลูกชาย
อ๋อลูกชาย
อ๋อ
ใช
ลูกชาย
ลูก่ชายแค่นั้น
ทำให้รู้ว่า เออยังไม่พอ
เดี๋ยวก่อนเออ
กำลังจะถามว่าเคิร์มไหม
แค่แค่แค่ลูกชายก็
เลี้ยงลูกชายแล้วเคิร์มไหม
ทำให้รู้ว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่า
ขนาดหมายแบบเออ
เนาะ
เราก็เลยแบบเอ๊ะ ไม่เอาไม่เอา
เรารู้สึกว่าเรายัง happy
ใช่
เอ่อกับชีวิตคู่ตอนนี้แล้วก็มีอ่าครอบครัวที่เป็นน้องสี่ขาตอนนี้มัน
อืม
อืม
ยังมันก็
อืม
happy มากๆแล้วครับเออ
อืมอืม มันยังอินอยู่ไหมพอเลี้ยงลูกน้องสี่ขาแล้วมันรู้สึกว่าถ้าเรามีของตัวเองหรือว่าเออเลื่อนไปอีกนิดนึง
ก็มีก็เลยตัดสินใจได้เลยว่ายังไม่อยากมีลูก
เหมือนเราเหมือนเราจะห่วงใช่ไหมเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือเราห่วงขนาดเราไปต่างประเทศเอาจริงๆเนี่ยที่ไปทริปเนี้ย คือเราไปฝากที่ฟาร์มที่เราได้เขามานะคะแล้วเขาก็ส่งคลิปมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ร้องไห้
เห็นเห็
เอ้า
<laughs> เขาส่งคลิป
นเห็นคลิปเราร้องไห้
ร้องไห้ เออ
ร้องไห้แบบคิดถึงลูกมากเลยอ่ะ
คิดถึงมาก
เออ
นี่ขนาดหมาอะแล้วเราคิดว่า เฮ้ยแล้วถ้าเป็นลูกเราจะ
ถ้าเป็นคนอะ
เราคงไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เออใช่
เออ
ก็เลยแบบอู้เที่ยวให้เต็ม
ใช่ใช่
อ่ะแล้ว
ที่ใช้ชีวิตให้เต็ม
แล้วเมีย
ใช่
ที่ก่อน
ไม่อึ้งเหรอสามีร้องไห้คิดถึง
คิมก็เอิงแต่คิมคือคิมก็อยู่แค่ตรงนี้ใช่ป่ะแบบ
เออเออไม่
จุก
คือไป
แล้วก็หันไปเห็นว่า
น้ำตาคลอ
น้ำตา เราก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็โอ้น่ารักดีเราก็เลยถ่ายคลิปไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงอยากดูไหมคะ
เออ เดี๋ยวกลับมาต้องลงเลยมีภาพประกอบเออทำไมทำไมมันมันรู้สึกยังไงอะหมากมันแบบ
คิดถึงหมา
คิดถึงอยากกลับบ้านไปกอดอะไรอย่างเงี้ย
พันเลยใช่ไหม
คิดถึงกลิ่นมันเนาะ
เออ เออ
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นที่เหม็นแต่หอม
มันมันคือกลิ่นหมามัน
เออ กลิ่น
กิน
คือกลิ่นหมา
หมา
หมากินแต่หอม
เออแสดงว่าเราคิดภาพในอนาคตถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเราจะ
ผูกพันไปแล้วใช่
ใช่
ติดต้องติดลูกแน่นอน
คือคิดเลยว่าตายแน่เราต้องแบบ
ตายส่งลูกเข้านอนทุกคืนอย่างเงี้ยเหมือนส่ง
อืม ส่ง
หมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องไป
เขา
เออ
หอมไปกู๊ดไนท์นะอะไรอย่างเงี้ย
เกาท้องไปอะไร
ต้องพูดแบบ I love you อะไรอย่างเงี้ยทุกคืนเลยอ่ะ
เออมันก็แบบ เออ
อื ม
คือถ้ามีลูกนะน่าจะแบบไม่ได้ไปไหนละ
อาการใช่ใช่แน่นอน
หนักหนักค่ะ
แสดงว่าก็ต้องทดเวลาบาดเจ็บในการเหมือนเที่ยวไปอีกเพื่อที่จะมีครอบครัว
ไม่ไม่เราก็ plan ไว้อยู่แล้วไงอย่างที่อย่างที่บอกไว้แล้วก็เราก็เตรียมตัวไว้อยู่แล้วใช่ไหมเรื่องฝากคงฝากไข่อะไรเรียบร้อยแล้วก็
อืม
ก็คือเออ
ตอนเนี้ยเราก็มุ่งมั่นทำงานเที่ยว
อืม
ใช่พอถึงเวลาเราก็ได้
อืม
แสดงว่าเป็นไปตามเลิกที่เราเคยดูไว้ใช่ไหมว่า
ใช่
ยังยังเป็นไปตามนั้นอยู่ใช่ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่แล้วก็คิดว่าแอบเร็วอยู่เหมือนกัน
แอบเร็วเออใช่
มันมัน
มันผ่านไปเร็ว
วันนั้นที่พูดเมื่อปีที่
ใช
ใช่
แล้วแต่พอ่อีกเหลือปีหน้าแล้วนะ
ผ่าน
ใช
ผ่านไปแล้วแบ่บเออเร็วมากอ่ะ
มันเร็วไปอ่ะ อาจจะเลื่อนเดี๋ยวดูหมออีกทีนึง
เออ
เดี๋ยวถามอาจารย์อีกที
หาหมอถามใหม่
<laughs> ว่า
นัดมาใหม่สิ
ถ้าเลื่อนไปอีกได้
มีดีลขอเลื่อนอีกเหรอ
เดี๋ยวดูเลิกก่อน
อ่ะกลัวมันไม่ถ้าถ้าเขามาเร็วอะถ้าเขารู้สึกว่าอยากมาแล้ว
ถ้าอยากมา
งั้นก็อาจจะเป็นอีก situation หนึ่งก็อาจจะต้องยอมรับแต่ว่า แต่ตอนนี้ก็คือสนุกกับตอนนี้ไปก่อนนะคะแล้วเราก็รับละครไปแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้จบปึ้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
อื
อืม
ม
แต่ถ้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
อืมอ่ะพี่หมากให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างเพื่อนต้องพักสามเดือน
โอ้โห
โอ้
โอ้โหได้ข่าวแล้ว
โอ้
เสียใจด้วยจริงๆ
ใช่
ก็ก็มันเป็นอุบัติเหตุเนาะผมว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับมือแล้วก็เตรียมตัวกับมันในในอนาคตข้างหน้าเอ่อผมรู้ว่าตอนนี้มันก็เครียดมากๆนะฮะน่าจะน่าจะเศร้ามากอะ
อืมอืมอืม อืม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 
นี่ได้คุยไหมคะ
เนาะ ผมได้ได้ได้คุยได้คุยครับก็
เขานอยไหมเพราะว่าเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก
น้อย น้อยน้อยน้อยก็นั่นแหละครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจเหมือนที่ทุกคนทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แล้ว อืม มันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับก็คือกระดูกหักแต่ว่าคือมันต้องพักไงถ้ามันไม่พักมันก็อนาคตมันก็ยาวอะแต่ว่าเราก็เห็นใจทีมงานเห็นใจคนดูที่ซื้อบัตรไปแล้วเห็นใจทุกๆคนนะครับแต่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
เรื้อรัง แสดงว่าสัมผัสได้เลยว่าแบรี่เขา
โอ้โหไม่ไม่ตอนนี้น่าจะน่าจะเครียด
ใช
อืม่
ฮะฮะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ